ฟันดำเนี่ยยิ้มสิคะเนี่ยยิ้มสิคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของโบตี้นะคะ
ก็เมื่อวานเราไปไหนมาเอ่ย
เซเว่นอีเลเว่น
ใช่ เราไปตามล่าหาน้องหมีเนย
ไป
อะไรก็ไม่รู้
โรมิมิน
โลน้องเน
เยอะมาก
ยเยอะมาก
เฮ้ย อันนี้
กินข้างในมันจะเป็นบราวนี่และข้างในข้างในมันจะเป็นโมจิจืดๆเอ้า
บราวนี่ช็อกโกแลตบราวเนีย เฮ้ย อุ้ยเอาเอาเอา
แล้วเราก็ได้มาทั้งหมด
สามชิ้น
ใช่แล้ว
จริงๆ มันก็มีเยอะกว่านี้นะคะ แต่แบบเอามาแค่นี้
เรา จริง ๆ อ่ะ ที่สา
มันมีเป็นแชมพูด้วยนะ
ใช่สาขาที่เราไปอ่ะ มันมันค่อนข้างที่จะหมดแล้ว แต่วันนี้มาม่าไปอีกสาสาขาหนึ่งอ่ะ คือเขามีแชมพูมีครีมแบบน้ำมีนู่นนี่นั่นหลายอย่างเลย
แต่สาขาที่เราไปตอนแรกก็มีนะคะ
มีใช่ปะมีแชมพูใช่ปะแต่เราไม่ได้ซื้อเพราะว่าเราจะเอาของกินนะคะ ไหนหนูได้อะไรมาบ้างหนูเอามาโชว์เพื่อนๆก่อน
อันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชหมีไส้ช็อกโกแลตนี
ใช่
่
อันนี้เขาจะมีสองรสด้วยนะเมื่อวานที่เราไปดูเนาะ
มันจะมีรสนมด้วยค่ะ แต่เลือกช็อกโกแลต
โอเคอีกอันนึงอ่ะ
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นนมช็อกโกแลตค่ะ
น้องนมช็อกโกแลตใช่แล้วก็เป็นนมถุงอันนี้น่ารักนะ
ใช่
แล้วก็
ถุงน่ารักไม่กล้ากิน
ก็แกะทิ้งจริงๆ
เฮ้ยอย่าพูดส
ไอ้อันนึงอ่ะอันสุดท้ายที่เราได้มา
ิ อันนี้ก็จะเป็น บราวนี่ข้างในก็จะเป็นแบบ อืมโมจินมย
เออ ใช่ ข้างในื
ด
จะเป็นโมจินุ่มยืด แล้วมามาสังเกตนะว่าแพ็กเกจของเขาที่เขาทำเป็นน้องหมีเนยอะมันจะมีความหนากว่าที่เป็นแพ็กเกจธรรมดาที่เซเว่นเขาทำโบตี้จับแล้วโบตี้ว่ามันใช่ปะจากที่โบตี้เคยกินแซนด์วิชของเซเว่นไอเนี่ยแซนด์วิชกระเป๋าแซนด์วิชอะไรเงี้ยมาว่ามันหนากว่านะ
อันนี้ อันนี้เท่ากันนะติว่า
เนี่ยมาจับ เออ อันนี้เท่ากันว่ะ อันนี้เท่ากัน อันนี้เท่ากัน เออ
แต่อันนี้ติว่าหนากว่า
เออ อันนี้มาก็ว่าอันนี้มันหนา
สองอันนี้หนากว่าติว่า
ใช่ อะวันนี้โบตี้จะเลือกกินตัวไหนเอ่ย เพราะว่าให้กินหมดไม่ไหวหรอก อิ่มแล้ว
ชิ้นกลางค่ะ
ค่ะงั้นหนู
นี่
หนูจะเลือกอันไหน
น้องตัวนี้
หนูจะเลือกน้อง
เอ๊ะเดี๋ยวนะ กินได้สองครั้งต่อถุง
ครั้งเดียว กินสองคน <laughs> มามาชิมด้วยมามาชิมด้วยอ่ะเรามาลองชิมกัน
อ่า
อันนี้คือมามาเอาออกมาพักจากตู้เย็นอ่ะสักแป๊บหนึ่งแล้ว เพื่อที่จะให้มีเขาแบบยืดใช่อ่ะมา
ยืด ยืดแบบ
เรามาลองแกะดูค่ะ
นี่
แล้วก็ลอง
เราจะเก็บแบบให้ไม่ให้น้องเสียหาย
มันน่าจะเอ้ยออกด้วยเหรอ ได้เหรออุ้ยแรงเยอะว่ะไม่ต้องใช้กรรไกรเลยอ่ะ
แล้วกรรไกรมาไว้ทำไม
อ่า ดูสิ
โอ้เสียบตามาก
อุ้ยหน้าตาดีอ่ะ
อืมไปเอาส้อมดีกว่า
เฮ้ยต้องใช้ส้อมด้วยเหรอ หยิบออกมาแล้วยืดเลย เขาบอกมันยืดได้
ไม่เชื่อ
จริงเอาลองดู
ยืดได้จริงเปล่า
จริง ไหนเราไปแกะมาแล้วเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ไหนลองเอาหยิบหยิบออกมาเลยค่ะ
ประมาณ
หยิบออกมาเลย แล้วลองยืดดูนะ มันจะยืดตามที่เขาบอกปะ
ถ้าไม่ยืดโกรธ
มันก็น่าจะยืดแหละ
นี่กัดเลยนะ
ไหนกันเลย
อืม
มันต้องยืดก่อนยืดก่อนป่ะเอามือดึงยืด
อุ้ยอร่อยอ่ะ
เอามือดึงยืดก่อน เอามือแบบหักอ่ะแล้วก็ยืดอ่ะในในตามในถุงเขาอ่ะเอออย่างนั้นแหละหักครึ่งเลยอย่างนั้นแหละแล้วก็ยืด
มันน่าจะหนึบหนึบนะ
ครึ่งเลยครึ่งเลยเอาออกมาครึ่ง
ได้แค่นี้
เอออย่างนั้นก็ได้หกมาแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ดโอ้โหยืดอยู่ตัวเองก็รีบใช้ฟันกัดไปหน่อยตัวเองก็ลองเอาปากเม้มๆดูดิเอาปากเม้มๆดูเดี๋ยวมันก็ยืดจับสองมือไปเลย
ว้า
เอ
ว
อ
ก็ได้ไม่เป็นไรกินเลย
อุ้ยยืด
จำโต๊ะเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเช็ดก็ได้ลูก
ขอยืดมั่งเด
อ่ะป้าชิมดูค่ะ
ขอยืดมั่ง ขอยืดมั่งอืมคนสองสองอืม
ก็
อืม
มันไม่ยืด
นุ่มนะนุ่มเหนียวเหนียวหนึบหนึบเนาะ
อร่อยไหมคะ โอ้โหดูความยืดซะก่อน รสชาติเป็นไงบ้างคะ
เหมือนเบาที่แบบมันเป็นบราวนี่ที่อร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ อืม
ไปซื้ออีกก้อน
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อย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 
แล้วไม่ให้มามาชิมอะมาชิมด้วย อ่ามาหนูกินไปก่อนก็ได้ อ่ะ รีวิวให้เพื่อนๆหน่อย ว่าเพื่อนๆเนี่ย ไปซื้อได้ปะ จากคะแนนสิบคะแนนเนี่ยให้เท่าไหร่
ให้ร้อยค่ะ
เอาแค่สิบพอ เอาหนึ่งถึงสิบให้เท่าไหร่
สิบเอ็ด
หนึ่งถึงสี่เออ
สิบ
คืออร่อยมาก อร่อยที่สุด ข้างในมันมีความนุ่มหนึบหอมไหมหอมอะไรไหมคะ
ใช่ค่ะ
หวานมากปะ
มัน มันกลิ่นมันจะเหมือนบราวนี่ปกติค่ะแต่
แต่อะไรคะ
รสชาติรู้สึกแบบอันนี้ความรู้สึกของโปรตีนค่ะมันจะแบบ
พูดช้าๆฟังไม่ทัน
มันจะเหมือนแบบละมุนอ่ะ
อ่ามีความละมุนด้วยแล้วก็หอมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเลิศเลย
อืม มันจะขมนิดๆหวานๆหน่อย
อืม <laughs> ฟันดำเดี๋ยวยิ้มสิคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้โบตี้ก็มารีวิวน้องบราวนี่หมีเนย แล้วก็
เละหมดแล้วค่ะตัวนี้
โบตี้ให้คะแนนแบบเต็ม 10 เลยอร่อยมากนะคะแล้วมามาต้องรีบปิดคลิปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมามาจะไม่ได้กินนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูคลิปนี้แล้วชอบคลิปของโบตี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โบตี้ด้วยนะคะมามาไปแล้วมามาไปกินบราวนี่ก่อนเดี๋ยวมันหมดบ๊ายบายค่ะ